แล้วสิแล้ว บางอย่างก็ได้เด้อว่าแต่จะเป็นบางเอี้ยวก็ได้ อ้าวออกหมักซีไง โอ้ยบอกว่าอยากลูกฟอดใจหอยก่อนเลยก็กระบาดนี่นะ ได้ยินเสียงห้องมาตำรวจตำรวจมานะ ลูกขึ้นซุกเกือบได้แลนเลยไง2,000ก็ไม่ได้ ตำรวจไล่ข่อยไง โอ้ยห้องบักไงนึงหัวกระโดดความได้ ย่านตายเนาะ โอ้ย ต้องสิ่งข่อยนะบอกปากกว้างด้วยออกก้าวสวนไปเลยไม่อยากตำรวจ สิเนียข่อยว่าใส่ละข่อยจับขึ้นแล่นเลย โอ้ยป่วยเงี้ยก็คืออีกคือจะเคยอยู่ได้เนาะ ไงเอ้ย ขออภัยมุเจ้าขึ้นเอา ต้นเลี้ยงกันใช้ได้ลูกค่อยเข้าได้เอาไปยันตำรวจ โอ้ยผ่านไปชั่วโมงหนึ่งมี บ่เห็นเล่นไปเล่นมาบัดนี้ ออกจังไหนเนาะบัดนี้ มันเข้านะเข้าได้ได้ขอไป เป็นล่ำซากลากอยู่ข่อยก็เข้าไปอยู่กลางก่อมันก็ได้ บัดตำรวจหนีจังไหนเรากูจะออกได้วะเนี่ย เหลือใจเด้ ไฮโลสูบมันจะได้กูก็มาได้จังวะ โอ้ยจะไปเอาน้ำผู้ไหนล่ะวันนี้ วิจักขอไปต้นอะไรเนี่ยมาพ่อห้องบัดนี้ป้ากูก็โดดความได้ละมันมาไว้ว่า คนย่านตายเนาะไงมุเจ้าว่าบ่ โอ้ย บัดยางเขาว่าหอดทงหน้าไงเบิดเงินบ่ยังจักบาทแนมไปตั้งทงงัวข่อยก็เป็นรอยคุ้ยข่อยก็เป็นรอย เมื่อได้ลามได้ไงหน้าข่อยได้หลายทงนี่ทงหนึ่งนี่ข่อยปลูกหญ้าไว้เลี้ยงงัวโดยเฉพาะฟรีสไตล์แบบโตจีนเลยล่ะไปเอาไง บ่ได้ลามดอกเอาน้ำมาจากอ้อมเอามาแวดซอดเอาไง ปล่อยเลี้ยงแต่ว่างัวน่ะก็คือเก่าอยู่เลี้ยงหญ้าแต่ว่าคนน่ะบ่เห็น พ่อลูกคู่นี่มันไปทางไหนเนาะมันเป็นมันกอมอบกูละบ่เนาะข่อยว่า ใจบ่ดีได้ไงใจเต้นตุ๊บๆต่อมๆตั้งแต่ตำรวจไล่กับพ่อแห้งล่ะ เบาหวานความดันข่อยจังแล่นไปใส่เบิดมันย่านตำรวจไง บ่มีซอกมาตำรวจไล่นี่ ก็บีดกันกับผัวเนี่ยนะโอ้ยความดันโอ้ยขึ้นรถ มาเล่นในโลตำรวจไล่นี่หนีเบิดแต่ยังว่าความดันโอ้ย ไปลองเมืองในเด้อผู้ใดเป็นเบาหวานกล้าไปรวด ไง ใจบ่ดีบาดนี้เขามาฮอดบ้านบัดนี้เฮียนก็ลอกไว้หือก็เลยถามว่าบ้านผู้อยู่เฮือนแก้มเยาเขาว่าสองเกิดเจ้าเน่าอารามวัดป่า ว่าบักเท่าเทว่าบวชเป็นพระเรียบร้อยวันมืออยู่สบายพะนะ เอาบวชได้จังไหนข่อยก็บ่ได้บวชให้ ผู้ใดสิเสียเงินบวชให้มันพ่อลูกคู่นั่นไง โอ้ยไม่เห็นข่อยขึ้นยากซะเนาะบัดนี้บ่แม่นข่อยสิคันหัวแล้วบ่เนาะบัดนี้ เฮ้ย บ่แม่นสิเป็นแม่ห้างอีหลีบ่เนาะบัดนี้เนาะ บ่แม่นบรรลุบ่ดูป่าข่อยแล้วบ่ใหญ่บัดนี้ บ่ได้ดอกว่าเอา มันบวชอยู่วัดใดข่อยก็สินำขึ้นมาเบิดล่ะยาย อันดับแรกเนาะ ข่อยต้องไปอาละวาดบ้านเจ้าของนี่ละก่อน มันต้องอยู่นี่ล่ะหมู่เจ้าว่าบัดนี้ทั้งพ่อทั้งลูกมันข่อยสิไปบิดหูมันขึ้นมาข่อยสิตบกกหูมันอยู่ผัวนี่มันคือเปลี่ยนตาสร้างกระดอกกระเดียบ่เท่าใดก็บ่จำว่าอย่าไปอย่าไปวัดแนวบอกมันคือเฮ็ดบ่ได้ ปากหาทางใส่ทางท้องบีน้อยบีใหญ่มันน่ะแต่มันข่อยสั่งให้ครับใส่มันมีจักขวดข่อยสิเอายา น้ำมันกาดล้างท้องแล้วมันอยู่มันจะตาช่างแต่ผัวนี่ ไปบวชว่านี่ตายข่อยบ่ว่าดอกไงข่อยได้ทกช อันนี้ไปบวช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 เบิดแล้วข่อยสิด่าไปบัดนี้ยังเหมือนแรงมันเจ้าเกิดอะไรไงข่อยสิอยู่ซื่อๆได้บ่ข่อยบ่ได้บริหารปากแต่ละมือ จุ่มลิ้นลำผ้าด่าผัว แต่ย่ามศูนย์ดอกว่า ไง ก็เลยว่าอันดับแรกต้องไปร้านค้าก่อนเข้าไปวัดไปฮอดร้านค้าก็เลยบอกว่าแม่ค้าเอาแนวมาแก้วฮ้อนเนี่ย แม่ค้าก็เลยว่าเจ้าจะกินหยังล่ะแม่เศรษฐีเจ้าจะเอาน้ำส้มหรือน้ำโคกเฮ้ยเศรษฐีหมู่หกบ่ว่าจะกินเด้อซ้ำน้ำส้มน้ำโคกอันนั้นน่ะมันน้ำเล็กน้อยมันน้ำประถมมัธยมรุ่นนี้มันต้องน้ำมหาลัยข้อยก็ว่า น้ำหยังมหาลัยมหาลัยกับมหาลัยไล่รามคำแหงไปเหลือไปสอบมาโลดข่อยว่า น้ำหยังล่ะลีโอข่อยก็ว่า ลีโอบ่มีลีโอบ่มีก็เอาลี่สิงลี่ช้างมาโลดข่อยว่า3 ขวด เอามาตั้งจึกเปิดสองเด้อขวดหนึ่งจะเฝ้า ยายเอ้ยแก้วไม่ต้องยกซดเพียวเพียว หันใจสองเที่ยวตอนไหนขวดเนี่ยกึบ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  โยกก้นมันเอาปากมันลงใต้ย่อยป๊อกป๊อกเนี่ยตัวเองพอได้อยู่สองหยด แก้มข่อยเป็นสีแดงแดงจังไหนดอกไงเบิดขวดแล้ว แก้มแดงบ่พอหูข่อยก็แดง มันเป็นเศรษฐีหมู่หกที่เมาแล้วว่าบัดนี้ เอาอีกจักขวดมึงกันนะ ขออนุญาตนะคุณเบาหวานนะ สมานฉันท์กันนะ เดี๋ยวสั่งอยู่ทั้งขวาเบาหวานอยู่ทั้งซ้ายความดันจงอยู่กลางค่อยว่า จะดันขึ้นดันลงนะ โอ้ยขวดที่สองได้ครึ่งหนึ่ง โอ้ยแม่ยายก้องเอ๋ย เจ้าขึ้นฮอดผัวก็ข่อยมา เห็นแต่หน้าผัวรถน้อยอองลองเอาลองว่ามันลูกโป่งหนามาดังนี้ เอวเขาอ่อนๆบัดนี้ไงคือเด็กน้อย6 เดือนนี่มิตรชิมูก เอ้ย เฮ้ยเน่าเลย นี่ว่ามันว่าจุฬาเหล่ากินเมาแล้วก็โหกินบ่โหบ่ห้องจะเสียแป้งผู้บนขาย ศรีสะเกษวางจิตได้ไงผู้ยิ่งใต้เบิดบ้านบ่จะได้เท่าหลังเนี่ยเด้อ ก็ได้โตมัวเหล่าก็ได้เข่ามูเบี้ยลูกได้เมียอยู่บ้านกินขี่กระจางมัน โอ้ยขออนุญาตนะในบางหรือล่ะ ปฏิว่าพระเมาอีดีตีแม่ครัวปฏิว่า เอ้ยขอโทษเด้อกูกินเข่าก็ได้ เศรษฐีหมู่หกเมาแล้วล่ะ ดีเด้อล่ะจังบ่เปลืองเพิ่นเนาะ กินบ่เบิดก็ยกขึ้นเด้ออย่าห่อเด้อกินอย่าหักก็ได้ ใหญ่ขวดที่สองเบิดบัดนี้ย่างออกจากร้านค้า สินก็ขี้เพราะสินบัดนี้ มือข้างซ้ายกับขวดเรามือข้างขวาจับหัวสินไว้ โอ้ยข้างหลังมันคือสีเย็นๆเนาะ กูก็คือดึงสูงอยู่ทางหน้านี่ โอ้ยบ่มันลิงน้อยก็ออกมาเล่นแล้วบ่มัน แม่ค้าก็ห้องมาใส่ว่าแต่ย่างออกได้หาเก้านึง แม่เศรษฐีบุญมากพะนะแม่หยังล่ะลืมหยังล่ะ ลืมจ่ายเงินพะนะ เอาข่อยก็เลยว่าเจ้าหูจักบ่แม่ยายพ้องลิ้นลำบ้านน่ะจุ่มข่อยได้ลิ้นลำพาน่ะข่อยเศรษฐีเด้อนี่หูจักนั่นแหละลงชื่อไว้ข่อยว่า ไปจ่ายเด้อแม่ยายพ้องเอ้ย บุญแล้วนี่เจ้าผู้ใดไปแซ่บไม่บู ไงย่างได้เครื่องทางบ่ทันนี่ฮอดวัดซ้ำดอก โอ้ย ข่อยตกใจเบิดเอาโลดมาเด้อขวัญเอ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตกใจแนวใดที่ไหน ตกใจแล้วคือฮอดนะโมจังได๋เนาะบ่ว่าแม่นข่อยสิเข้าวัดเข้าวาแล้วบ่บัดนี้บอกแม่ขวัญ บ้านเมืองเขาเจ้าตกใจหาตังมึงหมดละ ปอบมึงมาแล้วข่อยบัดตกใจตังนะโม ตื่นอย่างตี มันเป็นรถที่ต่ำมันเป็นมอเตอร์ไซค์แหกโค้งได้ไง หมา จะแล่นมาแต่ใจออกกับบู ออกมาจากพุ่มไม้ หมาดำดอกไงบ่เป็นหมาแหลง หมาเถิก บ่เป็นหมาเถ่าดอกหมาผู้เบา ออกมาเลยโอ้ยคือจังมันหูจักข่อยนี่ไงมันยิ้มเสียข่อย แขวสั่นแขวเงามันก็เห็นเบิด ยิ้มจังไหนติพอก้าวไปทางซ้ายมันก็งวกซ้ายน้ำข่อยพอก้าวไปทางขวามันก็ถกมาทางขวาน้ำข่อย ยิ้มเสียข่อยบานนี้ มาเจ้าว่าเลยโอ้วันนะ ข่อยก็ว่าอย่าหนา อย่าหนาช้างอยู่มือกูนะ วี่ไปนี่เมานำกูได้หมา ข่อยว่า มันสิเว้า มันเว้าจังได๋ติไง มันละว่าจั่งซี้ล่ะ โอ้ย ขวดเหล้าอยู่มือข่อยก็ตั้งก้อใส่โลดเนี่ย ตั้งจ้อใส่โลด แซ่ ข่อยก็ว่า เอ๊ะ หมานี่ ข่อยก็ว่า อ้างมาแต่แม่มึงใส่ผัวกูบวชอยู่วัดนี่ ข่อยว่า ไปเลย บัดมันถืกข่อยด่าไง เย็ดตุ๋ยมึงติแต่หมากะยังย้านเว้ย ฮู้จักกูหน่อยตัว บ่แม่นสมบูรณ์ปากไว้ สุริยะน้อยปากหมา แต่หมาก็ยังย้านเนาะ เย็ดตุ๋ยมึงบ่หมานี่ มึงสิเก่งกว่ากูติกว่า บัดฮอดประตูโขงบัดนี้ไง เซกว่าเก่า เดินหน้าก้าวหนึ่งถอยหลังสอง นี่บ่ เพิ่นว่าจอกหนึ่งหูจันทร์สองรอง จอกสองหูจันทร์ที่ลี่ เพิ่นว่า จอกสามเห็นฟ้าทอไม่มี จอกสี่จอกห้าเห็นป้าว่าเป็นเมีย เพิ่นว่า จอกหกอะฝนตกแดดออก จอกเจ็ดจอกแปดก็เดาแดดเดาลม ขอมามวนแต่นอกบ้าน เย็ดตุ๋ยมึงว่าบ้านนี้ ไง ย่างบิดประตูโขงเท่านั้นแหละ โอ้ย เซ ดินวัดมันค่อย เซไปฟังทางขวาเจ้าของว่า โอ้ย ตาย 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 จะแม่นหยังมาพิงไว้จังจึกโลด ตาย ขอบคุณเด้อ แม่นหยังล่ะ เงือกขึ้นไปเบิ่งไง ยอดแหลมๆ อุ้ย ธาตุ โอ้ย ขอบคุณเด้อ เฮียนผี มันบ่ค่าธาตุนี่บอก โอ้ย หัวแตกคักๆ โอ้ย ธาตุผู้ใดล่ะมาเอาไว้ใกล้ประตูโขงเด้ ก็เลยก้มลงส่องเบิ่งไง พอแต่ก้มเท่านั้นแหละย่าเอ้ย มันออกทางเขา บ่เห็นฮอดฮูบัดฮอดธาตุเพิ่นละบัด เบิ่งเอาเด้อ ธาตุพ่อไผแม่มันเด้อ มาวันพระมาจุดธูปจุดเทียนกับมาล้างเอาเด้อ จะจังได๋อ้วกล่ะล่ะ ทาสก็จะเป็นเนาะผีก็บ่จักความเนาะเป็นคนก็เป็นคนเพราะยังตายจนเหลือแต่กระดูกคนสิหักสิตายจังบ่สุกออก เอ๊ะผีนี่เว้ย เมืองกันน่ะบัดเข้าวัดแล้วมาหลายหลังแต่บัดนี้เฮียนพระ ข่อยบ่เคยเข้ามาวัดจักเที่ยไง มามื้อนี้ล่ะผัวมาบวชข่อยจังได้มา จะแม่นแกล้งข่อยคักเนาะเจ้าภาพก็ได้ก็ว่าเอาเรื่องนั้นเรื่องนั้นก็ว่าเอา ข่อยยังเมื่อยจังว่าข่อยเสียงแหบไง เมืองแน่ล่ะหลังน้อยก็มีหลังใหญ่ก็มี พากันอยู่หลังใดเนาะพาบัดนี้เนาะ หลังใดก็จังหามันเนาะห้องขึ้นนี่แตกออกมาเบิดทุกคนละบ่ข่อยว่า ข่อยบ่เคยเว้านำพระใหญ่เกิดได้ใหญ่มากข่อยบ่ฮู้จักพระมันเป็นจังได บอกไหนก็แล้วดอกพระบ่แม่นคนเลย บ่ได้ขอเขาพระดอกมีแต่พระขอเขาใช้บ้านหมู่เจ้าว่า บ่แล้วก็แล้วบ่ได้นอนนำพระได้นอนเฮียนไปเฮียนมันเนาะ เอิ้นมันกันนะ อยู่ไสเนาะบัดนี้ อยู่ อยู่ไปเด้อบ้านหนองปรือผู้ใดบ่เคยเว้านำพระนั่นน่ะ อยู่ โย พระเอ้ยพระ พระอยู่เฮียนบ่ พระ ว่าเอ้ยพระอยู่เฮียนไหม
อยู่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 
พระมุตุสูอยู่เฮียนบ่พระ
เศรษฐีบ้านหนองปรือบ่ฮู้จัก เว้ากับพระโอ้ย บ่เคยเข้าวัดบ่น้อ แม่นเสียงผู้ใด มาฮ้องโวกเวกโวยวายเอิ้นพระพระนั่นพระบ่ได้อยู่เฮือนเด้อ
พระอยู่เมมตี
บ่พระอยู่กุฏิอยู่ศาลา
แม่นคนหรือผีเนาะคือได้ยินแต่เสียงเนาะบ่แม่นผีหลอกหมองข่อยหากใส่ว่างันติ
พ่อขาวพ่อขาว
ว่าขาวนี่ผีหลอกติ
คนคน
คนติ
เออ
โอ้ยมานี่เนี่ยพ่อขาว
อ้าวเป็นหยังจังเข้ามาวัดมาว่าจังหลวจังลวง
เออ
ห่วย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  นี่ๆเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยัง
โอ้ยคนที่หากเนี่ยมาถามไอ้หยังเดี๋ยวนี้ก็ดีก็มารูปหลังไปหยัง
โอ้
โอ้ย
หากใส่วัดใส่ว่านั่นมันบาปเด้อ
เอามาวัดเมื่อเดียวก็จิบาปบัดนี้ จะบอกมีผู้ใดอยากมาล่ะภาษาหากใช่วัดก็จิบาปมันมู่มากินข้าวอยู่วัดยังเธอขี่ทั้งเหี่ยวบุตัว เศร้าเว้ย
อันนั้นมันมาจำศีลภาวนามาเฮ็ดบุญ
โอ้ย ลินลำพาไม่เคยบาป
เห็นบ่นั่นอยู่ป้ายประตูโค้งหน้าวัดนั่นน่ะ
โอ้ยก็ยังว่าคนโม่ดวงหัวจ้าอ่านป้ายอยู่หันบ่
วัดเป็นสถานที่ปลอดเหล้า
วัดไม่เคยกินเหล้ามีแต่คนเท่านั้นที่กิน
เพิ่นเขียนไว้ล่ะเห็นบ่เพิ่นว่าห้ามดื่มสุราขายสุราในวัดมันผิดกฎหมายทั้งจำทั้งปรับ 2,000 บาท
เสียใจนะคะ ปรับไม่ได้ ไม่ได้กินในวัดกินร้านค้าแล้วค่อยมาห้ามจับนะเจ้านาย
ว่าเขียนข่าวกับมาพิษณุวันนี้
โอ้ยอย่าเบ้าอยู่ไกลหลายมันนี่นะ เหตุที่งึกงึกงักงักนะบอกเสียวหัว
เป็นหยังจังเสียหัว
เพราะผัวเสีย
โอ้
มาน้ำหาเท่านั้นดอกเห็นผัวคอยบ่ขาว
โอ้เล่าซื้อว่าจังได
เสือว่าทองคำสีหาบุญพัน มันเป็นสีหาเหตุเด้อสีหาบุญ
โอ้ จังใดจังห้องมาในบัดในว่าก็ค่อยเว้าค่อยจาสันตัว
คอยเว้าเฮ็ดหยังบ่ได้ยืมปากพระเว้าอยู่ เว้ากับปากไผปากมันตัวเฮียนพระกับเว้าค่อยไปที่ละพระเนาะอันนี้บ่แม่นเฮียนคน
เอาย่างเข้ามาใกล้ๆแล้วล่ะบัดนี้โอ้ย
ไอ้เมืองแน่ ไอ้เมืองหนาแน่ จะ
บ่วิ่งบ่เมากัน เห็นบ่ล่ะใหญ่
โอ้ยจะเป็นกูขิว
ขี้เหล้าจะพอขาวใหญ่ เห็นบ่ล่ะ
ว่าแม่นผู้ใด ให้แม่นผัวคอย เจ้าก็บ่บอกคอยเนาะแม่ใหญ่ป้อง เดี๋ยวคอยถามหาอยู่ได้ โอ้ย อัน
แม่นหยัง
พี่ทอง
ฮะ
เมียเฮียนเนาะปะ
โอ้ข่อยบ่มีเฮือนมีซ่านดอกเด้อ เจ้าจังใดจังมาเอิ้นพี่ทองพี่ทองอยู่นี่คันเจ้าบ่เมาเจ้าก็บ่เข้ามานอนในวัดนี่เนาะ
บ่ได้มาหาพระได้มาหาผัว พี่ทอง
แม่นหยัง
กลับบ้านเรานะรักรออยู่
โอ้ยรออยู่ไสกันล่ะเดี๋ยวนี้แม่
รออยู่เฮียนพุ่นแล้ว
แม่เฒ่า ข่อยนั่นอยู่วัดอยู่ว่าแล้วสมาทานศีลแล้วศีลแปด
คันโรงเรียนบ่เป็นแนวนี้ดอกอาคารยาวๆหลายห้องก็หนี
ข่อยสมาทานศีลแปดแล้ว
แปดอยู่ใส่เห็นเจ้าผู้เดียวหนึ่งใส่อีกเจ็ด
มันบ่ได้เป็นตนเป็นโตเด้อศีลนั่นแม่เฒ่า
โอ้ยนั่นแหละเองสิยากอย่างตัวเจ้าของคือที่ดอกไฟเมีย
ข่อยเมื่อนำเจ้าบ่ได้ดอก
เป็นอย่างที่เมียบ่ได้บ้านเคยอยู่อู่เคยนอนเนาะเขาเคยกินหมอนเคยหนุงท่านเมื่อนี่แม่จะให้หนุนตากนะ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 
เจ้าจำได้บ่
จำอย่างละแม่เว้าหลายโพด
อันว่าบวชลูกบวชเต้าแล้วคาบลูกคาบเต้าหนีโลดห้างยาปากันเจ้าจำได้บ่ตะกี้
โอ้ยพ่อ แม่ยามแม่ยิ่งปากไล่ใจดีเป็นจังซี่เบิดละลิ้นลำฟ้า ปากก็ว่าแต่ปากใจนั่นบ่ว่าน้ำดอก
อืม
พ่อที่ซ่าแม่เห็นหยังแม่ยามแม่ยิ่งจำกะตาแขนข้างแขนแอว
อืม
พ่อก็หูตัว ว่าแม่มานำพ่อนี่แม่มาเฮ็ดหยัง เขาขอโทษ
เขาอยู่ทางใดล่ะเดี๋ยวนี้แม่
เขาอยู่ตั้งปีละ เจ้าของน่ะอยู่ตั้งคุณ หรือเจ้าของยังเกลียดให้เขาอยู่ดี
เอาก็ธรรมดาละ ข่อยอยู่นำเจ้ามาหลายปีดีดักเจ้ามาไล่ข่อย ข่อยพาเจ้าเข้าวัดเข้าว่าบวชลูกบวชเต้า เจ้าเป็นหยังจังห่างยาโสปาข่อยแม่เฒ่าเอ้ยเจ้าสิมานำข่อยเฮ็ดหยัง
พ่อ เพิ่นว่าอย่าเว้าความเก่าอย่าเล่าความหลังมันสิผิดกัน คันเว้าแต่ความเก่านั่งอยู่นี่ผิดกันเบิดนั่นแหละ แม่ฮู้ว่าแม่เฮ็ดบ่ถูก
อืม
แม่บ่ให้เกียรติพ่อ
อืม
แม่เอาแต่ใจ
อืม
แม่เว้าหยังแม่ก็บ่เคยถามพ่อบ่เคยถามความสมัครใจ
อืม
ไปแต่ฮู้เจ้าของ ธรรมดาแม่ย่าแม่ยิ่งเอาสามีเป็นพ่อกันมันผัวมาแล้วเมียแก้วนางพัง
เออ
ว่าแม่นี่
นี่ๆๆอ้ำไว้อ้ำไว้กลืนโลดอย่าให้มันออกมา
บ่ทำตาซื่อ นั่งได้แต่เป็นหูแล้วว่าคนเมามันเป็นยังไง พอใจละบัดนี้
เอาฮอดใจ
มันว่าผัวแม่นี่กู้มึงจะได้ว่าว่าแต่ข่อยและเจ้าตะฟ้องเถ่าช่วยที่บัง
เออ นั่นล่ะจำได้อยู่ตัว
เนาะแม่ขอโทษเนาะที่รัก
เอ้ยอย่าสิมาหวานหลายอยากอายลูกหลานเนี่ย
เนาะ ผัวผู้ใดว่าหน้าแหลมๆนี่มาเป็นตะกันแก้วแต่ว่า
เศร้าเนี่ย ตั้งแต่กี้แต่ก่อนบ่ได้ว่าจังซี่ดอก
ว่าจังไหน
บักหน้าแหลม บักแหล่
เอา
บักจ้อยว่าซั่นตัว
ท่านว่าโอ๊ยผัวผู้ใดมาเป็นตาหักแท้กะย่านผีหักน้ำเนาะแต่กะย่านคนญาติกันยังย่านอยู่เนาะ คันว่าหักผีสิหักเพิ่นบ่เห็นสิผู้เฒ่าเพิ่นสิงลูกสิงหลานเนาะ
เพิ่นว่าจังได
โอ้ยกินข้าวแล้วลงแข้งลงขา
เออ
ลงไปหาช่องขาโอนโตน เอาตั้งใจเอาจ้าบักลาจังจ้าจ้าเพิ่นว่าตัว
หลานแม่ใหญ่สุดใจ
วันนี้ก็ให้สิงเนี่ยเนาะผัวเจ้าของเนาะติ่งดิ้งติงติ่งดิ้งติงลิงติ่งดิ้งติงลิงตกจางหางใจ
เออ เออ เออ
ไม่เห็นตีเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจังได
เฮ้ยลูกผู้ใดวะลูกหมา
อืม
หลานหมาเพิ่นว่าเนาะ
เออ
อันนี้ก็ผัวมาหมานี่
ว่า จังสั่นแล้วอย่าสิเว้าไปแม่เฒ่าเอ้ย
เว้าโลด
เอานั่งลงตั้งสติดีๆบาดที่นี่
นั่งกะจินั่งนี่ละ
ขันบ่วิ่งก็บ่ฮู้จักวัดจักว่า เสกเข้ามาจังสี่ข่อยกะลิตนเจ้าอยู่ข่อยแนะนำเจ้าให้บวชลูกบวชเต้าเฮ็ดบุญกุศล
ก็สั่นกะสิกไม่ที่แม่สิบวชให้ว่าจะพ่อเมีย
เอ้ยข่อยเมื่อนำเจ้าบ่ทันได้ดอกอานั่งลงพ่อสิเว้า
ยังสิเมื่อบ่ได้เมียโลดป้าแม่สิให้พ่อเคลียร์
บ่มันเคลียร์กันบ่ได้ข่อยค่าศีลอยู่ยังว่าศีล8ข้อนี่นะแม่เฒ่า
และยากนำแต่ศีลแปดเนาะบัดอยู่เฮียนคือนอนน้ำกันอยู่บัดมาวัดละใกล้ก็บ่ได้ตอดออกตอดออกแม่บ่แม่นไฟฟ้าดอกแม่บ่ช็อต
เอาก็ข้อที่ว่าอพรหมจริยาเวรมณีนี่ล่ะ
สิกขาปะทังสยาธิยามปะทังว่าสิกขาปะทังสมาธิยามมี
เออ
เคยได้ยินอยู่
เออ
สาธุเด้อเกิดชาติหน้าสันไหลมึงจะมีคู่มีคิงให้มึงอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายเด้ออาภัพเอ้ยมึงฝากผัวฝากเมียเขา
แม่นหยัง เจ้าเฮ็ดหยังก็เลยแม่เฒ่าเดี๋ยวนี้
แจ้งศีลแล้ว
ว่า ไปหาแสงศีลแสงธรรมคือ
ยังมีลูกมีเต้ายังผู้ใดแก่เขาหามึงคือพ่อใหญ่อ่อนเด้อ
โอ้ยอย่าสิไปหาเว้าหาจา
บางทีละ
เอานั่งลงนั่งลงแม่เฒ่า
จ้า นั่งแนวใดนั่งจักขา
นั่งสองขา
สั้นขึ้นคือหลวงพ่อคุณนี่บ่
เออ นั่งลงบัดนี้
เออนั่งลงละบ้านไหนนั่งขึ้น
ย่านมันล้มก็ค้ำไว้ได้แม่เฒ่าเด้อ
ค้ำไปทางไหน
ค้ำไปทางหลัง
ค้ำไปทางหลัง
เออ
โอ้ก้นเอาไว้ยังไงบัดนี้
แน่ ก้นเขาพังขี้ดินนั่นตัว
ว่าปานตอกเสาเข็ม
กับมันนั่งยากหลาย
โอ้เอาก้นตีปิ่นค้ำไปทางหลัง
เออ
โอ้เอาก้นเชไปทางหน้าเดี๋ยววันที่เอามือได้ค้ำ
โอ้คำมันสินั่งยากปานนั้นก็เมบลง
โอ้ยมันสิสำบายแต่นอกแบบนี้
สั้นเข้าคืนบัดนี้
เออ ว่ามันตะกะแตนมันสิเมียบสั้นเขาได้จังไดว่ามันเขาว่านอนหงายสั้นเขาสิบ่เนาะ โอ้มาวัดถือศีลแปดล่ะนอนบ่คือเก่าเนาะ ข่อยว่าจะเห็นเมียบสั้นเขานี่ล่ะ
เอานั่งยากเนาะเอา
แถวบรรลุงก็ดูคือสิเมียบสั้นเขาเนาะ
เอา
สั้นกับสั้นไปตั้งหลังว่าได้เมียบสั้นไปตั้งหน้ากับกองก้นก็จะว่า
ลองเฮ็ดเบิ่งอันฟังพอสิเว้าหน้าที่ภรรยา
โอ้
หน้าที่ของผู้เป็นเมียนี่นะแม่เฒ่าเอ้ย
โอ้อันเว้าอยู่นี่พ่อว่าแม่เฮ็ดบ่ถูกต้องบ่สมมาพระควร
แม่น
บ่จากหน้าที่ของภรรยา
แม่น
บ่นับถือผัวบ่ให้เกียรติกัน
เออ
จะเว้าโลดพ่อ
นี่ ฮีตผัวของเมียนี่ล่ะ
จะวินาทีนี้ให้สีหาบุญทานใหญ่ที่สุด
เออ
แต่ว่าเว้าแล้วเมียเด้อ
เออให้พ่อเว้าเบิ่งก่อน
อย่าเว้าโลด เว้าแล้วบ่
ไม่กำลังนี่ล่ะมุงข้องในพ่อ
พ่อมันมี
พ่อคุณมุนข้องให้แน่
เอามาหอยนี่พ่อก็สิตีเอง ตีบ่ถึกมองก็สิวีบไปทั้งข้างบนโลด โอ้ เสียงคือของลิงเนาะมึงกิน
บัดนี้ นะ โอ้ ใจดี โอ้ยจากเรียนก็มีอย่างเลว นำมาบ่ได้ย้อนพวกพันเอาไม่ก่อนมาลามกะนำหัว มาได้เมียดอกผู้สัวคิดสัวตัววินตาบ่เห็นทางธรรมผู้จากน้ำบอกจนลาม เสียงซาตาตัวมันเตี้ยเป็นพ่อเมียนั้นพาโมลใจบ่เกียดทางบนเมียบ่คุณมันแหงหายเมียขี้ลายนั่นแหงที่ นี่ละนอตะกัวเกบ่คือท้องที่สงขาองค์สมเด็จพระสัมมา เทศนาบอกไว้คนทรงได้ก็พอดีหน้าที่เมียนอวานี่ก็มีอยู่หลายประการดอกแม่เอ้ยหาสถานหลักธรรมจึงจะเลื่อนเดินก้าวนะข้อที่หนึ่งเรื่องเล่าไปในบ้านจัดการในทวนทีคือเฮือนสามน้ำสี่ปฏิบัติทุกด้านงานบ้านในเมืองเลี้ยง นะนี่ปัญหาซอยแก่อย่านิ่งอยู่ดูได้เรื่องทั้งหลายภายในเฮือนให้ความเพียรโนจะตามใจพวหวังให้เมียช่วยคนป่วยตามหน้าที่เป็นแม่บ้านที่ดีของในเฮือนทุกสิ่งวางไว้สะอาดตา นะข้อที่สองนั้นนาจะน่าเข่งแข็งเสียงอย่าข้างเคียงดอกของผัวผู้โสคนที่มาเยี่ยมนะให้เจ้าเตรียมนอขันน้ำสนทนายาเสองจงให้การรับตอนตามแท้แต่สิควรนะนอกจากนั้นอย่าทั้งผัวตัวหน้าเจ็บปวดยาดอกเอาอา ป้าหน้าสาวหน้าเบามาให้คอยจะนอเตรียมไว้บ่พอใจให้อดกันเอาขันตีต้องใจเอาน้ำคุณไว้ทางในเอาน้ำใส่ไว้นอกเนื้อแม่นวลน้องให้พองสี นะ ละผู้ลางคนเห็นพี่น้องมาจังสีหน้าบ่เสือนเฟือนเกียรยกมือ เอ้ยบ่อยากอายมวลมิตรญาติวงพงพอง หรื บ่มองไปทางหน้าบัดลับตาลา โลกเลือสิบ่มพี่น้องผู้นำปองทรงสาการ นะข้อที่สามนั้นเป็นต้านยาสินอกใจผัวให้เก่งกลัวกำเวียนยาโสทำแนวนานนะถ้าน้องการน้อเอาไว้จิตใจน้องเทียง อย่าให้มันเอียนเอียงจงให้เรื่องเดียวไว้ อย่าผันเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนแปลงละมันหากเปลี่ยนมาเพียโทษใจมหาศาลดอกเมีย นะ อย่าได้พากันเกียดกลัวกับนอจริงเท ละใจให้ตัวห่างขันตรงเนี่ยอย่าผันแปรคนศีสาคนเนียนท่าสาเรื่องเสียเอานาไปเสียใส่ แม่เท่า ข้อที่สี่รักษาไว้ให้ได้สินทรัพย์ที่ผัวหากว่างนา นายเมียเก็บต่างธนาคารเมีย เดี๋ยวรักษาดอกสินสาป่าสวงเพียงดอกตามเทียงเปลี่ยนเมียหักเมียเพียงซอยรักษาทรัพย์ไว้เพียงใส่ดอกคอยออมนะขอหานั้นในพร้อมขยันซอยการงานอย่าขันทำกิจการมันขยันดอกขันโซขอให้ยายบวนมาหูของเมียดอกตั้งตน แม่นเจ้าหูเนบ่แม่นเจ้าทำเนบ่ตามขอเทศนา หน้าที่เมียทั้งหายายบนมาให้จำจื้อยาสิโห ซื่อซื่อหูแล้วทำยาการขันตามคอ ต่อคดีสันดอกน้ำ สัทธา โย